4,000 กว่าเหลือ990เป็นมันเป็นชุดเลยเหรอ โอ้เป็นชุดเลยนะครับ
ชุดลำโพง
อ๋อ นะครับเหลือ900กว่าบาทเองนะครับ
ตัวนั้น1,590เยอะมากเลย
เหรอเนี่ยนี่ใช่ป่ะ โอ้อันนี้ <laughs> 1,500นะครับจาก5,000 กว่านะครับ1,590นะครับ
เยอะมาก
เนี่ย โอ้มีตู้เล็กตู้น้อยเยอะ เนี่ยครับคือขายยกเซตนะครับอันนี้คือขายยกเซต
อันนี้มันมีไอ้ค่าบัง
อันนี้เขาเรียกชุดอะไรชุด เครื่องเสียงแบบไหน
เครื่องเสียงน่าจะเป็น
โบราณหรือว่าอะไร
home theater ประมาณ
โฮมเธียเตอร์เสียบกับคู่กับทีวีได้
อ๋อ คือมันไม่ค่อยเห็นไง ก็เลยไม่ค่อยรู้จักนะครับอันนี้เป็น
เป็น home เป็นชุด home
อ๋อเป็นชุ ดประมาณว่า home theater นะครับ
เนี่ย ตัวนั้นก็ home เหมือนกัน1,590แต่สวยเหมือนกันนั่นน่ะหนู
อันนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผม
อันนี้มันมีอันนี้บัง
ดูนิดนึงเหยียบได้ไหมเนี่ย อันนี้1,590นะครับโอ้โหทั้งชุดนะครับยกชุดเลย
ชุด home
เนี่ย อ๋อต้อง <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมถ่ายไม่ได้เลย อันนี้ก็900กว่าบาทนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่ชอบแนวนี้นะครับ ก็มีนะครับมีนะครับต้องบอกว่ามีนะครับ1,000 กว่าบาท900กว่าบาทก็มีนะครับเนี่ย ไม้เน้นๆเลย อ๋อ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น
ขยาย
เครื่อง แอมขยายนะครับ โอ้จาก5,000กว่าเหลือ2,690นะครับ
เนี่ยกำลังลองไอ้890อยู่
อ๋อ <laughs> อันนี้ เป็นแอมคาราโอเกะหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบเหมือนแอมสำเร็จรูปอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ มีเสียบแฟลชไดรฟ์เสียบ
คือ ตัวนี้ใช้ได้เลย
ได้เลยครับ
บลูทูธคาราโอเกะอะไรได้เลยนะครับ
ทีนี้มีบลูทูธ
2,000 กว่านะครับ2,000 กว่าจาก5,990นะครับ อันนี้ก็
2,100
โอ้ อันนี้ก็เป็นแอมขยายแล้วครับ
มันขยายทั้งหมดเลยแถวเนี้ย
เนี่ยผมให้ดูชัดๆนะครับ จาก5,000 กว่านะครับเหลือ2,490นะครับ นะครับแอมขยายนะครับแอมขยายเพื่อนๆสวยมากเลยนะครับผม สินค้าก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับถึงวันที่29 ธันวาคมนะครับไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะหมดนะครับ เนี่ยครับ จาก800กว่านะครับ ก็เหลือ499นะครับ เนี่ยนะครับ ผมให้ดูราคารถนะครับ อันนี้ก็2,000 กว่านะครับ เหลือ1,300นะครับ เนี่ยนะครับผม บางตัวก็ลดเยอะนะครับ บางตัวก็ลดไม่มากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เหลือ1,290นะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น แอมขยายนะครับ แอมขยาย นี่ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์ลอยของบริษัท SKG นะครับ ก็ลดราคานะครับ หลักร้อยเหมือนกันนะครับ ไมค์คู่นะครับ อันนี้ เหลือ399นะครับ จากประมาณ600กว่าบาท เหลือ200ครับนะครับ ก็เป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์ลอยนะครับ พวกนี้มีทั้งไมค์คู่ไมค์เดี่ยวนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ อันนี้ คุณภาพดีนะครับนี่699นะครับ จาก